เจ็ดเจ็ดสามเก้า ค่ะสำหรับงานเป้ช้างทรงนี้นะคะ จะเป็นงานเป้สองทรงค่ะ คือสะพายเข้าไหล่ก็ได้ แล้วก็สะพายเป็นเป้ก็ได้นะคะรุ่นนี้งานเป้ช้างนะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาดีราคาเดิม รหัส เจ็ดเจ็ดสามเก้า นะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันหนึ่งร้อย คุณพี่นะคะ รหัส เจ็ดเจ็ดสามเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่ทั้งหมดนะคะ อะไหล่และหางซิปจะเป็นสีทองเงาทั้งหมดแล้วเพิ่มเติมความหรูหราค่ะคุณพี่ ปักหมุดสี่ตัวให้ด้วย ตัวนี้จะมีหมุดฐานให้ด้วย คุณพี่อะไหล่ทั้งชุดเปลี่ยนเป็นสีทองทั้งหมด ปักหมุดด้วยสี่ตัว ตัวปรับตัวเลื่อนก็จะเป็นตัวใหม่สวยมาก รหัส เจ็ดเจ็ดสามเก้า อัปเกรดทุกสิ่งอย่างขายราคาเดิมค่ะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รหัส เจ็ดเจ็ดสามเก้า ตัวนี้ทำได้สองแบบสายของเขาเนี่ยเป็นงานเป้ก็ได้ เมื่อกี้เนี่ยเป้ให้ดูแล้วเนาะ แบบที่สองก็คือคุณพี่ดึงสายของเขาเนี่ยขึ้นมาทั้งหมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดึงขึ้นมาเป็นสายยาว อ่าเสร็จแล้วสายของเขาอะค่ะก็จะเป็นงานสายสะพายเข้าไหล่แบบนี้ได้นะคะ จะเป็นงานสองทางคุณพี่สะพายเข้าไหล่ได้แล้วก็เป็นเป้ได้นะคะสองทรงเนาะนะคะ แบบนี้เลย ลักษณะการใช้งานของเขาช่องกว้างมาก ใบนี้ใส่ iPad หน้าจอ สิบ นิ้วได้นะคะ ด้านหน้ากระดุมแม่เหล็กนะคะ สีทองเงา ช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ใส่แบบแป้งพับลิปมันลิปกลอสได้เลยสบายมาก นะลิปกลอสคือใส่ลงไปแล้วโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ อยู่ก้นกระเป๋าเลยใส่แป้งพับใส่ เอ่อเครื่องเรียกว่าเครื่อง แต่งหน้าแบบย่อมๆได้นะเครื่องสำอางแบบย่อมๆได้แป้งพับลิปมันลิปกลอสกระดาษซับหน้ามันเผื่อคุณพี่ท่านใดที่จะสะพายไปท่องเที่ยว ช่องซิปที่สองค่ะตรงนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้แล้วเนาะช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องซิปที่อยู่ถัดมาจากตัวกระเป๋าหน้านะคะ โทรศัพท์มือถือใส่ได้จนถึงไซส์หกนิ้วครึ่งค่ะกำลังดีความสูงหกนิ้วครึ่งนะคะใส่ได้ตามด้วย ช่องใช้งานหลักค่ะ ช่องใช้งานหลักด้านในตัวนี้ ช่องโล่งกว้างค่ะคุณพี่ สอง pocket หน้า ซิปด้านหลังหนึ่งเส้น ด้านในเก็บกุลทุกอย่างสวยงามค่ะคุณพี่ ใบนี้นอกจากนี้แล้วห่างซิปสองทางคุณพี่สอง สองทางแบบนี้รูดชนกันตรงกลางได้เลย ตามด้วยด้านหลังสุดค่ะจะมีอีกหนึ่งช่องซิปใช้งาน ช่องซิปด้านหลังตรงนี้ ความลึกของเขาอยู่ที่ประมาณห้านิ้วค่ะคุณพี่ห้านิ้วเนาะ เพราะฉะนั้นใบนี้สะดวกมาก แล้วสายของเขาคือเป็นหนังทั้งเส้น ไม่ได้เป็นหนังผสมผ้า ตัวนี้เป็นหนังทั้งเส้นค่ะคุณพี่ ตัวเลื่อน ปรับแบบตัวเลื่อนสวยมากสำหรับใบนี้นะคะ คุณพี่อยากได้สั้นนะคะ ปรับให้สั้นกว่านี้ได้ อยากสะพายยาวๆ อันเนี้ยมีพื้นที่ให้ปรับได้ยาวอีกเยอะมากค่ะตัวนี้นะ อ่ะ รหัส เจ็ดเจ็ดสามเก้า สองพันห้ ร้อยเก้าสิบ บาท แทนค่ะคุณพี่พิมพ์รหัสตามด้วยสีได้เลย เจ็ดเจ็ดสามเก้า
I'm not sure my
ตาลนะคะลืมแจ้งไซส์ลืมแจ้งไซส์แจ้งไซส์ก่อนนะคะอ่ะไลฟ์ไม่ได้มาไลฟ์ทุกวันก็จะแบบงงๆนิดนึง เจ็ดเจ็ดสามเก้า ดำนะคะดำ